โรงนี้เป็นโรงเห็ดนางฟ้า แต่ว่าป้ากุ้งเอา ป้ากุ้งกับลุงนัทน่ะขนเห็ดขอนเข้ามาบ่มไว้ในโรงเห็ดนางฟ้า เพราะว่าโรงบ่มอะ บ่มบ่พอก็เลย เอาโรงเห็ดนางฟ้าเป็นโรงบ่มเลย ก็จะเริ่มขาวละน่าจะช่วงปลายเดือน ป้ากุ้งกับลุงนัทก็จะเปิด เปิดดอก เปิดดอกช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งโรงโรงเอ่อโรงบ่มเราก็สามารถเอาโรงเห็ดนางฟ้ามาเป็นโรงบ่มได้เด้อ เพราะว่าบางทีอะ โรงบ่มเราสร้างมามันปริมาณมันจำนวนบ่พอเนาะใส่เข้าไป ก็เอามาบ่มในนี้ได้ ว่าเห็ดนางฟ้าเราก็บ่มในนี้เลยเปิดในนี้เลยบ่ต้องเสียเวลาขนหลาย หลายหลายทางหลายเที่ยว ถ้าเราถ้าเรามีโรงจั่งซี้ ที่โรงนางฟ้าอยู่แล้วเราก็ไปเฮ็ดเป็นโรงบ่มนำพร้อม ก้อนขาวงามดีขนาด แทบจะบ่มีบ่มี บ่มีหนูมาแทะเลย หนู แทบบ่มีเลยอะ เป็นเป็นก้อนเห็ดที่สวยมากเลยก้อนเห็ดขอนอะ ขาวงามมากๆเลย แล้วก็ไม่มีหนูแทะ <laughs> ดีใจมากที่บ่มีหนูแทะ เพราะว่าแบบปกตินี่เวลา อ่าป้ากุ้งกับลุงนัทเพาะเห็ดปลูกเห็ดนี่ หนูนี่แบบมาแทะเขาฟางนี่ตรงนานี่จะเป็นรูหมดเลย แบบส่วนแบบเยอะอะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบ ตั้งแต่มีอ่า ตั้งแต่มีมีมีน้องหมามา อยู่นำ เลี้ยงน้องหมาก็จะช่วยในการไล่หนูได้ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงเห็ดนางฟ้า แต่ป้ากุ้งเอาเห็ดขอนมาบ่ม สามารถบ่มได้ ซึ่งโรงเห็ดขอนป้ากุ้งก็จะอยู่ใกล้ๆ อยู่ติดกันก็สิ ก็สิเอาไปเอาไปเปิดดอกอยู่ในโรงเห็ดขอนต่อไป อาจจะเป็นช่วงปลายเดือน ก้อนเห็ดก็ขาวงามมากๆเลย รู้สึกว่าจะสวยมากก้อนเห็ด ชุดนี้ สามพันก้อนเหมือนเดิม โรงขนาดนี้ป้ากุ้งก็จะ ปลูกประมาณสามพันก้อนนี่แหละ เกินก็เกินนิดๆ หรือว่าอาจจะบ่ถึงจักหน่อยประมาณนี้แหละ ขาวงาม งามแฮง ฝากช่องป้ากุ้งกับลุงนัทแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อ